อยากกินแซลมอนเหรอ
ฮะ
อยากกินหน้าแซลมอน
แซลมอนอยู่ไหน เนี่ย sixteen เอา mix เอาที่ mixing อ่ะ mixing mixing
เป็นเหรียญ
เดี๋ยวเดี๋ยวรวมกันไม่อย่าไปกินอย่างเนี้ยมันเป็น
แซลมอนเลย
มันเป็นของดิบนะลูก
นี่
อ๋อโอเคอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงรีบดูก่อนดูตรงตรงนั้นมีอะไรบ้าง
มีสาหร่ายด้วย
เดี๋ยว อืม ตรงนู้นมันมีเป็นแบบเป็นถ้วยนะตรงนู้นอ่ะ
แต่นั่นแพงกว่านะ
อันนี้เท่าไหร่ดูสิ สิบสองดอล
ยี่สิบเหรียญได้นะ
อันนี้ชอบอันเนี้ย
ผมชอบข้าวปั้นอ่ะ
สิบดอล เราไปดูตรงนู้น
แม่ไม่ได้อยู่
fifteen อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ fifteen fifteen
สิบห้าบาท สิบห้าเหรียญ ก็ละละร้อย
เดี๋ยวไปโน่นด้วย อ๋อ นี่ขนมมันนั้นนะอร่อย ขนมมันนั้นนะอร่อย
เดฟุกุนี่
ฮะ
เจอแล้วเดฟุกุ สามเหรียญ
เอานี่เนาะ นี่เนาะ
ไม่อยากกินเดฟุกุ
อันนี้เนาะ
อ่ะ เอาอันนี้อ่ะ
แป๊บนึง อันนี้เหรอ
อยากอยากกินอันเนี้ย
โอเค
ให้เดฟุกุ
โอเค fifteen excuse me
มีเดฟุกุด้วยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวฮะ
เดฟุกุด้วยได้ไหมอ่ะ
ไหนอะ
เดฟุกุ
คืออะไร
อ๋อเอาที่ผมขอมามีซื้อตอนนั้นไง
อันนี้เหรอ
เออใช่ใช่ อยากกินอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้มันเหมือนกันไหมนะ
ฟ้าผ่า
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
เก้าสิบห้าเหรียญ
ห้าเลย
ใช่ไหม
อืมเอานี่แหละ
เฮ้ยได้ฟุกุด้วย อันนี้ฟุกุด้วยนะ
ฮะ
อันนี้ฟุกุด้วยนะ
อืม ทุกคนคะ
เอากี่ก้อน
วันนี้มาซื้อซูชินะคะที่นิวมาร์เก็ตร้านนิวมาร์เก็ตนะคะเฟสฟิล
เอากี่ก้อน
เฟสฟิล department store นี่ราคาราคานะคะอันนี้ สิบสี่ดอล ซูชิ
คุณครับพาพี่เจ้าเจ้าเจ้าคิว
พอแล้วใช่ไหมมั่งมั่งมั่ง โอเคทู อะไรหยิบมาหนึ่งกันเร็ว เร็วหยิบมาหนึ่ง โอเคมันแพงมากเลยนะคะ